สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ มาดูแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ห้านะครับ วันที่ห้าเดือนเจ็ดปีหกสามนะครับ เมื่อสักครู่อาทิตย์ไปแล้วพอดีเน็ตหลุดไปนะครับ ก็เลย ไม่ได้บันทึกภาพไว้นะครับ ก็เลยมาหน้านี้เลยนะฮะ หน้าสรุปหน้าแรกเดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้ครับ จะได้ดูกันต่อเนื่องนะครับว่า วานผลที่ออกครับเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็สูตรเก่าเข้าฝั่งขวาวิ่งบนเข้าเลขห้านะครับ วิ่งบนเดินได้ดีนะครับ วิ่งบนสามวันติดนะครับ หมายล่างไม่เข้า รูดล่างไม่เข้านะฮะ วิ่งไม่เข้าบนล่างเข้าเลขเจ็ดนะครับเจ็ดบนล่างเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดหนึ่งสองหลุดไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ของเมื่อวานนะเดินไม่ได้เลยครับ ล้มนะครับ เดินล้มนะฮะ อ่าเดี๋ยวพามาดูวันนี้กัน อันนี้ก็ประหยัดหนึ่งสองแล้วก็ หมายล่างนะครับ เมื่อวานนอย วี ไอ พี พลาดไปตัวหนึ่งนะฮะที่จริงทำได้หนึ่งสี่สามถ้าทำให้เหลือสองตัวก็จะเป็น ห้าเจ็ด นะครับ ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับวันนี้มาดูใหม่นะครับ เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดสองสิบสี่ห้าแปดสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ ศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ ตั้งที่ศูนย์สี่นะครับ แถวนี้ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกศูนย์ เป็นหกเป็นห้าเป็นศูนย์เป็นหก เป็นหนึ่งเป็นห้าเป็นหก หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งนะครับ หกสี่ศูนย์ หนึ่งห้าหก <coughs> นะครับ เป็นศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ สองสี่ ศูนย์สามศูนย์สองนะครับ เก้าสี่ แปดสี่ หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง หกศูนย์หกเก้า ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ รู้สึกตัวเลขจะ ชนน้อย แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสามหกสอง หกหนึ่งหกศูนย์ ชนตัวเดียว หกเก้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งอาชนสองตัวนะครับ ตัวเลขเต็มนะครับตัวเลขเต็มนะครับเบิ้ลไม่มีนะฮะ เบิ้ลไม่มีนะครับ ไปดูหมายล่างกันนะครับ ตั้งที่สองนะครับห้าหกเก้าหนึ่งสามนะครับ ห้าหก ห้าเก้า ห้าหนึ่งแล้วก็ ห้าสามนะครับ หกเก้าหกหนึ่ง หกสามนะครับ เก้าหนึ่งเก้าสามแล้วก็ หนึ่งสามนะครับ สองห้าสองหก สองเก้าสองหนึ่งแล้วก็ สองสามนะฮะ นะครับอันนี้คือ หมายล่างนะไปดูตัวชนกันนะครับตัวชนกันนะครับ สองสี่ หนึ่งสี่ศูนย์หกศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์สามไม่มีศูนย์นะครับฝั่งนี้ศูนย์สองเก้าสี่แปดสี่ แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกสามเอามีหกสาม หกสองสองหกนะฮะ หกหนึ่ง หกหนึ่งตรงๆนะฮะหกศูนย์ไม่มีหกเก้าหกเก้ามานะครับ ชนแถวนี้นะ ห้าหนึ่ง อืม เหลือแค่หนึ่งสองตัวนะครับที่ไม่ชนนะฝั่งนี้นะ จะเมาเลยก็เป็นได้นะครับ หกเก้า หกสาม หกหนึ่ง ห้าหนึ่งแล้วก็ สองหกนะครับ นะตัวชนนะอาจจะลงมาตรงนี้นะครับ ไปดูพระเอกกันนะครับพระเอก อันนี้สองแล้วก็สี่นะครับอันนี้ ศูนย์หนึ่งนะครับ สองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ สองสอง สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง มาครบหมดแต่ไม่มีพระเอกนะฮะเลขสองไปแล้วชนในห้า หก เก้า หนึ่งไปแล้วนะครับสาม สามสี่ เจ็ด แปดและก็ศูนย์ อันนี้ที่ไม่ชนนะครับห้าหกเก้าเจ็ดแปดนะ ฝั่งนี้ห้าฝั่งนี้ก็ห้านะครับอ่าดูว่าจะไปอยู่ฝั่งไหนนะครับ ถ้าไม่ฝั่งนี้ก็มานี้นะเพราะไม่มีตัวเด่นนะครับเดี๋ยวค่อยดู ตัววิ่งนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ จับคู่ฝั่งนี้นะครับ สองสี่ สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ สองสาม สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สามนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามแล้วก็ หนึ่งสามนะครับ ดูตัวชนนะฮะตัวชน สองสี่ ชนนี้นะฮะ สองศูนย์ศูนย์สองครับ สองหนึ่ง สองสาม สี่ศูนย์โอ้ตรงกลางเลยนะครับ สี่หนึ่ง อืม สี่สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสามชนตรงนี้นะฮะ ชุดนี้น่าสนใจอยู่นะเนี่ยหนึ่งหก เจ็ดแปดตัวนี่ครับ น่าสนใจนะ มาดูฝั่งวิ่งนะครับ ถ้าเน้นฝั่งไหนก็ข้ามฝั่งนั้นเลยนะฮะ วิ่งนะครับ เก้ามีหนึ่งสองสาม เลขแปดมีหนึ่งสอง เลขหนึ่งมีหนึ่ง สองสาม เลขศูนย์หนึ่งสองสาม เลขห้า หนึ่ง สองเลขสามหนึ่งสองสาม เลขสี่หนึ่งสองสาม เลขแปดไปแล้วนะครับเลขเก้าเลขแปดไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามสี่ แปดเก้า หนึ่งศูนย์ สามสี่เออ ส่วนมากจะหยุดกลุ่มนี้นะ แต่ว่ากลุ่มนี้มีโอกาสนะครับ กลุ่มนี้มีโอกาส อ่าเพราะฉะนั้นก็จะลงเป็นแบบนี้นะครับ หกเก้าหกสาม หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองหก สี่ศูนย์ สี่สามแล้วก็สี่หนึ่งนะครับ เอาละครับก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับอ๋อ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้า อืมศูนย์สี่กับหกหนึ่งนะ อันนี้มีโอกาสนะครับสวยๆนะ สวยๆเลยนะครับ เมื่อวานดูนะไม่เข้าเลยเมื่อวาน เมื่อวานหลุดไปเยอะนะฮะ เข้าคือสองตัวเองเจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าใช้ไม่ได้ครับ ติดน้อยเกินนะครับ นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ วันนี้วันที่ ห้า เจ็ด หก สาม เราทิ้งหน้าจอไว้สักครู่นะครับ ยังไงก็วันนี้วันพระใหญ่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านทำจิตให้ว่างเพื่อรับพลังงานใหม่ๆเข้ามานะครับพลังงานที่ดีนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเข้าพรรษาแล้วนะครับ ก็ใครที่พร้อมที่จะงดเหล้าเข้าพรรษาก็ จัดไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะฮะ โอกาสมาแล้วครับสามเดือนนะครับพักตับบ้างนะครับ นะครับ โอเคครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ